สิ่งทั้งปวงที่ต้องรู้จักเพื่อความสิ้นทุกข์ นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายเมื่อไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ไม่คลายกำหนัด ไม่ละขาดซึ่งสิ่งทั้งปวง ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายก็สิ่งทั้งปวงนั้นคืออะไรเล่า อันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัดยังละไม่ได้ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ตารูปจักษุวิญญาณจักษุสัมผัส สุขเวทนาหรือทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัดยังละไม่ได้ ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายหูเสียงโสตวิญญาณโสตสัมผัส สุขเวทนาหรือทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัดยังละไม่ได้ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายจมูกกลิ่นฆานวิญญาณฆานสัมผัส สุขเวทนาหรือทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัดยังละไม่ได้ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายลิ้นรสชิวหาวิญญาณชิวหาสัมผัส สุขเวทนาหรือทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัด ยังละไม่ได้ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายกายโผฏฐัพพะ กายวิญญาณกายสัมผัส สุขเวทนาหรือทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่งไม่รอบรู้ยังไม่คลายกำหนัดยังละไม่ได้ ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ใจ ธรรม มโนวิญญาณ มโนสัมผัส สุขเวทนา หรือทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่ง ไม่รอบรู้ ยังไม่คลายกำหนัด ยังละไม่ได้ ซึ่งสิ่งทั้งปวง ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลคือสิ่งทั้งปวง อันบุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่ง ยังไม่รอบรู้ ยังไม่คลายกำหนัด ยังละไม่ได้ ย่อมเป็นผู้ไม่สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ส่วนบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ซึ่งสิ่งทั้งปวง เป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ก็สิ่งทั้งปวงนั้นคืออะไรเล่า อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ตา รูป จักษุวิญญาณ จักษุสัมผัส สุขเวทนา หรือทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย หู เสียง โสตวิญญาณ โสตสัมผัส สุขเวทนา หรือทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย จมูก กลิ่น ฆานวิญญาณ ฆานสัมผัส สุขเวทนา หรือทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ลิ้น รส ชิวหาวิญญาณ ชิวหาสัมผัส สุขเวทนา หรือทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย กาย โผฏฐัพพะ กายวิญญาณ กายสัมผัส สุขเวทนา หรือทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย อันบุคคลเมื่อรู้ยิ่ง รอบรู้ คลายกำหนัด ละได้ ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายใจ ธรรมมโนวิญญาณมโนสัมผัส สุขเวทนาหรือทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยอันบุคคลเมื่อรู้ยิ่งรอบรู้คลายกำหนัดละได้ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคือสิ่งทั้งปวงอันบุคคลเมื่อรู้ยิ่งรอบรู้คลายกำหนัดละได้ย่อมเป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์